สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kro Tai ลือเหมือนเดิมค่อยเนาะวันนี้เขามีวัตถุดิบนี่ค่อยอันนี้สองกบอวดหาไปดำน้ำมาไงอันนี้นะ
โอ้โห เล่นสตาร์แดงเชีย
<laughs> อันนี้คือว่าปลาคังอยู่เนาะปลากดคังเหมือนกันอะเต็มใจมูนะอันนี้ตัวนี้ดินี่นะค่อยว้าวอันนี้ภาษาไทยเรียกว่า
ปลากดคัง
เหมือนกันนะครับผมวันนี้จะมาทำเมนูให้ชาว เอฟ ซี ได้น้ำลายไหลกันเหมือนเดิมครับทำอะไรนะพี่
ปลาคังต้มยำน้ำใส
จัดไปฮะมาดูวัตถุดิบเราวันนี้มีอะไรบ้างมาครับ
ครับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับปลากดคังนะครับ หรือว่าปลาคังคนอรสต้มยำพริกมะขามเปียกผงชูรสเกลือหอมแดงขิงข่าตะไคร้ผักชีฝรั่งต้นหอมมะเขือเทศและมะนาว
โอเค เราก็พร้อมที่จะมาก่อไฟครับ แล้วก็พร้อมที่จะสำแหละปลา มาก่อไฟก่อน มา
วันนี้เวลาเยอะเอาลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
จัดไปยังไง
โควิดระบาดที่ร้านสั่งห่ออย่างเดียว
ครับผม
ช่วงนี้เลยมีเวลา
โควิดรอบสามข่อยเนาะมาในตาขี้เหล็ก มาเยือนตาขี้เหล็กครับเนี่ยเริ่มแพร่ระบาดมาเป็นประมาณหาสิบหกสิบอะกะวันหนึ่งติดเป็นสิบปลายข่อยเนาะโควิดรอบสามขอมาตาขี้เหล็กอ้อร้านอาหารบ้านสวนก็ปิดสั่งกินพอเคยเดี๋ยวข่อยปันนั่งกินในร้านข่อยเนาะเพื่อความปลอดภัยวันนี้ก็ว่างมาถ่าย เอฟ ซี มันผมใส่
เอฟซี
มาถ่ายโคมาถ่ายครัวไตยมัน
แหม
วันนี้ก็เลยว่างเลยมาถ่ายครัวไตยมันพี่น้องก็ตัวข่อยเนาะพอโควิดมาก็ตันเหตุเตะนะเดี๋ยวก่อไฟเสร็จพี่มาทำอะไรต่อพี่
และปลาครับ
ในปลานะ
ชำแหละชำแหละ
ทำแหละกำมาตัวกันข่อยเนาะว่าปลานี่คือว่าเนื้อมันเป็นซื้อข่อยเนาะมันแดงอ่ะหรือว่าที่ขาวอ่ะซื้อเดี๋ยวจอมตัวข่อยเนาะผมเคยกินครับเด้อตัวใหญ่ๆนี่เอาโลปกติกินก็ปลากดตัวน้อยๆเหมือนแกจอมโพกันนะ
ปลากดเหลือง
อันนี้คือเขาปลากดข้างอ่าไปตกดีก็ใส่ไส้ดีฝั่งก็นำของอ่ะแต่เขามาขายมันเดี๋ยวซื้อไว้เฮ็ดครัวไตยเป็นพี่น้องเขาตัวเอกอะ
แต่เขามาขายให้เรานี่รู้สึกว่ามันจะตายมาแล้วเขาจะใส่น้ำแข็งมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ แต่ถ้าได้เป็นสดๆเป็นๆนะผัดฉ่าสุดยอดเลย
อ๋อ แต่นี่ก็เมนูต้มยำไปก่อน
ต้มยำไปก่อน
มาครับมาดูปลาครับชำแหละปลากัน มาตัวให้ หอยเห็ดซื้อ อันนี้เขากินได้ป่ะพี่
ไม่ได้หนวด
ฮะ
มันจะเป็นหนวดคล้ายๆหนวดปลาดุกก็แหละมันจะยาวมันจะไม่ค่อยนิยมกินกัน
ตัดทิ้งเลยนะ
จะทิ้งเลย
ครับผม แค่มันวางงาวกว่าเรานั้นเนาะ ที่ว่าโอ้ของหวานนี่เนี่ยมันแฟนมซ่านี่ก็แล้วยะ <laughs> แต่เราก็ไม่เคยกินนี่ผมไม่เคยกินนะไม่รู้อะ
เนี่ยดูเลยมันจะเป็นปลาแช่น้ำแข็งมา ถ้าปลาเป็นให้เรานะ
อือหือ ไอ้พวกนี้เรากินไหมพี่
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยนิยมกินถ้าเกิดมันสดๆเราจะเราก็พอกินได้
ไม่กินนะ ครับผม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นปลาแช่แข็งจะไม่นิยมกิน
ไม่กินนะ เรียบร้อยครับหัวขาดเป็นที่เรียบร้อย
กระซื้อ วางไว้กัน
มาตัวครับมาตัว นี่นี่ นี่มาดูดิ นี่ครับเนื้อปลา ขาวๆอืม แน่นๆครับเนื้อโอ้โห ยอด ก็เป็นฟอดหน่อยๆครับ เดี๋ยวมาเห็ดเมนูตุ่มสุ่มแซ่บๆ เกาะเกาะเกาะชิ้นเล็ก
โอเค ตอนนี้ปลาเราก็ได้ชำแหละเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปล้างปลากันก่อน แล้วเราจะมาตั้งน้ำต้มยำกัน
ไฟเขาก็ลุกแล้ว เอาที่มาต้มน้ำไปทาเขานะ อืม ใส่น้ำลงไป
โอเค
โอเค ต่อมา มาหั่นเครื่องกันซอยเครื่องซอยเครื่องวะ
ซอยคือ ตะ
ซอยตะไคร้
ขิง ข่า
หอมแดง
หอมแดง
หอมแขก โฮโบ เอางี้เหรอ ชิ้นโตๆ
โอเค เราก็จะเอาสมุนไพร
ไปลง
ใส่หม้อ
ครับผมมาดูครับ
ลงมาเลย แล้วเราต้มทิ้งไว้จนมันเดือดเลย ซุปก้อนรสต้มยำ ใส่ไปเลยครับสองก้อน เพื่อความจัดจ้าน
แล้วเราก็จะต้มจน
เดือดจนแบบเดือดจนน้ำออกเป็นสีเขียวๆนิด
โอเคค่อยใส่ปลาใช่ไหม
ๆค่อยใส่ปลา
ครับผม
อ่าระหว่างรอที่น้ำเดือดนะครับเราก็จะมาซอย ผักชีฝรั่งและต้นหอมเอาไว้โรยหน้า เวลาเสร็จแล้ว เพิ่มเพิ่มความหอมของต้มยำของเราในวันนี้ หั่นเป็นท่อนประมาณสักสองนิ้ว แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้เลยครับ มะเขือเทศเราก็จะหั่นไว้เลย โอเค เราก็จะพักเครื่องไว้ก่อน เราจะมาตำพริก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ระหว่างรอให้น้ำเดือด
ครับผม
พอน้ำเดือดมาเราก็ใส่แล้วก็กิน
พริก กินโอเค
ชอบเผ็ดไหมครับ
จัดมาครับ เรื่องเผ็ดไม่กลัวครับ
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้พี่จัดให้
เอาให้แซ่บ
วันนี้เราจะ
ๆใช้พริกอะไรพี่
วันนี้เราจะใช้พริกสองแบบ เป็นพริกขี้หนูสวน
พริกเล็กๆนะ
ใช่ครับ
แล้วก็พริก
พริกขี้หนูไอพริกขี้หนูธรรมดา
ครับผม พริกพริกขี้หนูเนี่ย
ใช่
เขาเรียกพริกขี้หนู
ฝั่งไทยเรียกพริกขี้หนู
โอเค
มีขี้หนูสวนคือจะเม็ดเล็กหน่อยแล้วพริกขี้หนูธรรมดา
โอเค โอ้โหโอ้โห อือหือมาดูครับมาดูใกล้ๆครับ อันนี้เหรอ ขนาดนี้เลยนะครับ
เน้นๆ เห็ดเน้นๆ
อืมจัดไป โขกเข้าไป
ดีนะพี่ใส่แว่นไม่งั้นเข้าตาย
อืม
เห็นพี่ได้ข่าวว่าอีกไม่กี่วันจะพาพี่ไปบุกหนองใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะหาปลาสดๆมาทำเมนูให้ เอฟ ซี กินกัน
ครับผม เข้าป่ากันครับ อยู่ในเมืองกันเยอะแล้ว ตอนนี้โควิดเยอะ
ในเมืองโควิดเยอะ
อืมเข้าป่าแล้วอีกหน่อย
โอเคเราไม่ต้องให้ละเอียดให้ละเอียดมาก
ละแอดเหรอ
ละเอียดแหม
<laughs>
เอาพอแรกๆประมาณนี้พอ
ครับผม ครับ
เนี่ยเนี่ย
น้ำเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผมเราก็จะมาใส่
เครื่อง
อูมามิ
อูมามิ เครื่องมันครับ
เกลือ อูมามิและตามด้วยเกลือ ประมาณ หนึ่งช้อนครึ่ง
เดี๋ยวต้องชิมดูว่าพอไหมไม่พอก็ใส่เติมครับ
ใช่ เราเติมเพื่อ
อันนี้แล้วแต่คน
อ่ะ
คนที่ชอบจืดหรือว่าเค็มนะ
และ
มะขามเปียก มะขามข่อย
มะขามส้ม
มะขามสมนั่นนะ ต่อด้วย อันนี้ ปลากดคังนี่นะ โอ้ เนื้อข่อยงามๆนี่ ดูเนื้อครับ หอมโลครับ ใส่เข้าไปทีละชิ้นครับ สองชิ้นครับ อันคือหัวมัน
ตกลงหัวมันหรือหัวปลาครับ
เออหัวมันวะ <laughs> หัวปลาหัวปลา
<laughs>
นี่ครับเนื้อขาวๆ
เราจะไม่คนนะ
ไม่คน
แต่เราจะเคลียร์ให้ลงไป เราเคลียร์ใช้เคลียร์
ไก่เคีย <laughs> ไก่เคียเหรอ
เราใช้เคลียร์เนื้อปลาให้จมน้ำ
เรียบร้อยครับ เราก็ได้ต้มปลาเป็นที่เรียบร้อย ไปอย่างเดียวค่อย ใช่ไหม รออย่างเดียวครับรอให้มันสุกแล้วก็เรามาลองชิมดู
รอครับ
ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกันครับ
มะเขือเทศครับ ต่อลงไปเลยครับ
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยครับ
ครับผมมะเขือเทศครับมะเขือส้มกำลือก่อนปะ พอเป็นกำไตก็
มะเขือเทศ
มะเขือส้มนั่นกา
มะเขือเทศ
มะเขือส้มนั่นน่ะ
ภาษาไทยนะ
ไตหัวไต
อ๋อพี่ขอโทษ
<laughs>
แต่พี่จะบีบมะนาวไว้รอ
ครับผม ปลาเขาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมตีมากินกันมาจิ้มมาจิ้มอยู่แล้ว
อันนี้เราจะชิม
พร้อมที่จะชิมครับ
เราจะชิมก่อนว่าเค็มพอไหม และเปรี้ยวจากมะขามได้แค่ไหน แล้วแล้วเราก็จะได้เติม
เติมทีหลัง
เติมน้ำมะนาวลงไป
โอเค
แล้วก็ความเผ็ดของพริก ดูเนื้อเน้นๆ
มาดูก็มาดูใกล้ๆดิ ดูใกล้ก่อนมาดู โอ้โห นี่ครับ เนื้อปลาคังครับดูครับขาวๆโอ้โห my god มันยอดมาก ครับผมมาชิมดูครับ ไอ้พวกนี้คือยังพวกเรายังยังไม่ได้ใส่อะไร
เรายังไม่ได้ใส่เติมมะนาวเพิ่มกับพริกไง
พริก อันนี้คือชิมอะไร
ความเค็มของและความเปรี้ยวจากมะขาม
อืม ความเค็มได้แล้ว
เราใส่มะนาวอีกหน่อย
มะนาวเข้าไปพริกเข้าไป เหมาะขนาดนะ
มะนาวเราใส่ไปเลย
หนึ่งปาก โอ้โห ตกแสบครับมะนาว อือหือ ตามด้วย
พริกขี้หนู
หกเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับหมดเลย
หมดไหม อืม
อือหือ
พี่ก็ใจง่ายซะด้วยสิ น้องขอเผ็ดเผ็ดรสจะจัดพี่จัดให้
อย่าคนเยอะ
อือ
อือคำนี้ต้อง อีกะเหมาะขนาดอะ อืม พริกเน้นๆ
ฮะ
อืม อีกะเหมาะขนาด <laughs> สุดยอด ยังไงพี่
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นมาคำได้ไหม
เผ็ด โออิชิเหรอ
โอ้ย
<laughs> สุดยอดครับพร้อมเลยพี่ พร้อมกินครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ต้มนิ้นเหรอ
อีกนิดนึง
เดี๋ยวพร้อม จัดจานแล้วก็ชิมไปพร้อมกันครับว่าจะแซ่บแค่ไหน และทุกคนน้ำลายจะไหลไปด้วยกันไหมนะครับคอยติดตามครับ พร้อมใส่เลยเหรอ ใส่ไปครับอันนี้คือผักชีฝรั่ง ผักกีฬา แล้วก็ต้นหอมไปเนาะ ใส่ไปให้หมดครับอือหือ โอเค นี่ โอ้กลิ่นหอมๆมาแล้ว โอ้ เราก็พร้อมที่จะ ตักใส่จานครับแล้วก็ชิมกันครับมาครับ
ชิม
จัดให้ ชิ้นโตๆเลยครับนี่ครับ
สมุนไพรเน้นๆ
โอ้โหกลิ่นหอม ไม่ต้องพูดครับอย่างนี้โอ้โหดูดูดิ โอ้โหกลิ่นมันอะ
เนี่ยใครบอกกินไม่เตะจมูกไม่ใช่นะเนี่ย
อือหือ บอกได้คำเดียวว่า อีกคำบอกขนาด
<laughs> อย่างนี้ต้องแกล้ม
ยอดครับ
วันนี้ต้องหาน้ำชาใช่ไหม
ใจเย็นพี่ พักบ้างก็ดีครับ โอ้ตอนนี้คือ ร้อนร้อนมากครับ
เอาหัวหน่อยหัว
อืม ใส่เข้ามา เน้นๆเลย ตักเข้ามา น้ำมา อือหือ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับที่โต๊ะ
อือหือนี่นี่นี่
ไปกันครับอือหือเรียบร้อย โอเค
สวัสดีครับ
ไม่ว่าสวัสดีตอนนี้ เอาใหม่เอาใหม่สวัสดี โอเค
สวัสดีครับ
เราก็พร้อมที่จะมาชิมกันนะครับ
ต้มยำ
ให้หมูให้หมูมาชิมด้วย
ต้มยำปลาคัง
ตัวใหญ่ๆครับ
โอ้โหเอาก่อนเลยครับคำโตโต
อย่าลืมน้ำครับอย่าลืมน้ำ
เดี๋ยวก่อนชิมด้วยก่อน
อันนี้ต้มต้มอะไร
ต้มยำน้ำใสครับ
ต้มยำนะ
ต้มยำปลาคังน้ำใส
นี่เน้นๆ
เน้น คำโตๆ ไอเนื้อเนื้อก่อนยังยังยังไม่ซดน้ำซดน้ำสู้น้ำ
<laughs> รู้สึกว่าลิ้นจะพัน
เนื้อมันนี่ นุ่ม ไม่มีกลิ่นคาวอะไรทุกอย่างเลยนะ
มันไม่ใช่ปลาเล้ง
สุดยอดจริงๆ
ปลาแม่น้ำครับ
ใช่ปลาแม่น้ำ
เออชิ้นโตๆเลยครับ
กินเลยพี่ลุย
เดี๋ยว
กินให้ เอฟ ซี น้ำลายไหลกันไปเลยครับ
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
อื
โอ้
ม
ยอด เปรี้ยว ยอดใจ หวานหวาน อืม ไม่หวาน
อือ
รสจัดจริงวันนี้ ก็คือพี่ถามแล้วไงว่าจะเอารสจัดไหมบอกเอาจัดจัดหน่อยพี่
ใช่
ยอดสุดยอด
กินกับข้าวสวย ร้อนๆคือเหมาะขนาด
ข้าวก็ร้อน
ข้าวก็ร้อน
เอาก็ร้อน
ต้มก็ร้อน
ดูอายครับ
อากาศก็ร้อน
อื
อืม
ม
อืม รดน้ำ
อืม
พี่พี่ว่าอีกหน่อยเราจะแข่งทำทำเสร็จแล้วเรามาแข่งกันกินดีไหม
อืม เนื้อหวานครับ
ใครกินเร็วอ่ะ
ใครกินเร็วกว่าไง
ครับบอก
<laughs> ตกลงเราจะทำช่องอาหารหรือว่าช่องแข่งนักกิน
ไม่ต้องแข่งเลยรู้ผลแล้ว
เน้นเน้นเน้น
<laughs> ใคร
รู้ผลแล้วพี่ต้องชนะ
อืม
<laughs>
อืม สมุนไพรไม่ใช่ไหม ใส่สมุนไพรไปสุดยอดนะน้ำหมดเรื่องแล้ว
ใช่เรากลัว
เมื่อกี้ว่าใส่อยู่แต่ว่ากูเด็กดูไม่ดีว่ะ
กลัวเด็กดูแล้วไม่ดีไง
อืม ช่องเรามันมันช่องอะไรบอกพี่บอก ช่องเราคืออะไร
เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
<laughs>
ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นกดกดกระดิ่งและกด subscribe ให้เราด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญสุดอะ กดไลค์ด้วยกดไลค์ก็สำคัญครับเป็นกำลังใจ อือหือ
เพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป
คลิปต่อไป
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้ยอดซับเราถึงเท่าไหร่ละ
เงินนะครับ
หมื่นหมื่นกว่าๆแล้วเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แต่คนดูนี่ไม่ถึงครับหลักพันก็ยังไม่ถึง
คนดูคน
เพื่อตามนี่เป็นหมื่นนะ
<laughs>
ติดตามเพื่ออะไร
อืม
กด subscribe หน่อยนะครับ กดไลค์กดไลค์ เข้ามาดูเยอะๆหน่อยนะครับ
ขอคนละไลค์ครับ ไม่เยอะก็คนละไลค์พอ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์
ไม่ชอบกดจะ
แต่ถ้าคุณแคร์พวกเรากรุณากด subscribe ให้เราด้วย
อืม
อื้อหือ น้ำสดน้ำนี่คือว่า ต้องหมดหม้อแน่นอนครับวันนี้ คือสุดยอดจริงๆน้ำซุปมันเนี่ย
นี่พริกเน้นๆเนี่ย
อืมครับ
อย่างนี้เลยเนี่ย
จำใจเซฟโอ๊ต เราไม่กลัวพริกอยู่แล้ว อือหือ
ในกระเพาะมันนะ ในกระเพาะให้พี่อ้นครับ ชอบกิน
อือหือ
เอาโตๆแบบนี้เลยนะ
ควันจะออกหูละ โคตรร้อนชิบหาย
เอาโตๆแบบนี้สักคำหนึ่งนะ
อือหือ
ยอมรับ พริกทอดเราเผ็ดจริง
อืมยอด
อืม
แล้วมันจะ มันหอมพริกทอดด้วยไงพอดีพี่ไปเอาในครัวมาเติมหน่อย
ครับผม
อืม อ๋อร้อย เอา
โอเค
ร้อยโตโตไม่ได้แล้ว
โอเคพี่ว่าเรางั้นคลิปนี้เราปิดแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตากล้องเรา ไม่ <laughs> ไหวแล้ว
ผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> กินให้ เอฟ ซี ดูครับน้ำตาไหลหมดแล้วครับโคตรร้อนเลยครับโอ้โหสุดยอด
อืม
โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ
กดครับกดกด
พี่น้องตังลาวก็ฝากกดไลค์หลายๆค่ะเนาะหรือว่าตังไต ก็กดให้หลายๆค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะนะ ถ้าคนไทยก็กดเยอะๆครับกดไลค์กดแชร์ครับ อยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์ด้านล่าง
คอมเมนต์ครับคอมเมนต์เยอะๆนะครับถ้าดูแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ครับอยากให้อยากให้ทำเมนูอะไรนะครับ หรือว่า อยากให้เราไปเที่ยวไหนช่วงนี้คือโควิดครับไม่ไปไหนดีกว่า
เที่ยวไม่ได้ครับเที่ยวไม่ได้
ครับผมอีกหน่อยเดี๋ยวเข้าป่าให้ดูครับ โอเคนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ